สิไปแลกอะเนาะ
โดย
ได้พอได้อัน
มันน้อยนี่
มันน้อยเนาะ
อืมให้กระเจ้าต้องลาย
โดยโดย โอ้กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้วอ่ามื้อนี้บ่าวบุญก็มาอยู่ที่บ้านโพนสว่างเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือมาตอนนี้ก็ฝนตกแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตกแบบอ่าเบิดมื้อเบิดเว็นเลยเนาะตกแรงตกหนักเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คืออ่ามื้อนี้บ่าวบุญเข้ามาหาครอบครัวหนึ่งเนาะที่ว่าอ่าเพิ่นว่าทุกข์ยากขัดสนเป็นแม่ฮ้างนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องอาศัยอยู่กระต๊อบพ่อแม่พี่น้องบ่มีอ่าเรือนชานอยู่เนาะก็ทุกข์ยากแหละพ่อแม่พี่น้องแต่ทุกข์ยากแบบใดก็ยังบ่ทันรู้เนาะบ่าวบุญก็สิเข้าไปหาเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าโอเคพี่น้องบ่าวบุญก็สิเข้าไปหาอ่าครอบครัวที่ว่าเพิ่นทุกข์ยากขากเขินเลยเนาะก็คืออ่าหลังอันที่ว่ากระต๊อบน้อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันที่ว่าเพิ่นอาอยู่เพิ่นเซาเนาะตามที่อ่าชาวบ้านเพิ่นว่าเนาะโอเคจั่งใดบ่าวบุญก็สิเข้าไปอ่าหาครอบครัวเพิ่นเลยเนาะอ่าที่มาที่ไปเพิ่นเป็นจั่งใดจึงได้มาอยู่อ่ากระต๊อบน้อยๆเนาะอ่าเวลาฝนตกมานี่เพิ่นสิอยู่จั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนตกนี่อ่านี่แหละเนาะอ่าสภาพเรือนชานเราเนาะพ่อแม่พี่น้องป๊าดโตพากันอยู่จั่งใดนี่เนาะฝนตกก็รั่วเบิดแล้วเดี๋ยวไปหาอ่าถามเจ้าของเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเพิ่นอยู่นี่จั่งใดโอ้ยสบายดีเอ้ย
สบายดี
โดยสบายดีน้องล่ะสบายดีเด้อ
นบไหม
โอ้กินขนมบ่น่ะ
โดย
<laughs> อ่าโตเนาะหาหน่อไม้ติมื้อนี้
โดย
อืมแกงกินแลงบ่
โดย
อื
หาหน่อไม้คุดจิรอพร้อม
ม โอ้จิหล่อก็มีแล้ว
เด้ จะรอ
ไผน่ะ
ผูก
ไผเนาะเบิ่งก่อน
รอจี
อืมจิหล่อกับจิจี
โดย
แกงใส่หน่อไม้แกงกินแลงบ่หรือว่าเอาไปขายนี่จิหล่อกับจุจีนี่
เต็มกินเล่น
แกงกินแลงอืม
ฝนตกจักในที่หา
โดยโดยไปคุมื้อบ่เอ่ย
โดยบ่ได้อยู่เฮือนไอ้คุมื้อ
โอ้
อันฝนบ่ตกเก็บผักน้ำอยู่ดง
โดยโดย
ดงยางหาเก็บผักน้ำ
อืม โดยโดยอันขอโทษเด้อเอื้อยชื่อหยังนะ
คือซ้ำ
ฮะ
ซ้ำ
ซำ
โดย
โอ้อายุจักปีแล้วน่ะ
บ่จื้ออายุตัวเอง
บ่จื่ออายุตัวเอง
โดย
อืมอันนี้ลูกเจ้าเบิดสองบ่นี่
สี่คนพุ่น
ฮะสี่คน
โดย
โอ้อีกสองคนไปไสซะ
สองคนอายผู้เอ่ย
อ๋อ <laughs> อ๋อผู้ใดลูกหล้าผู้ใด
อาย นี่
โอ้อายุจักปีแล้วนี่น่ะ
คืออายุลูกเลย
จำได้อยู่บ่อายุเพิ่นเท่าใดนี่
สามหรือสี่นี่แหละ
ผู้น้อยนี่บ่
โดย
แล้วผู้นี้เด้อะ
ผู้นี้สี่
อืม อยู่กับลูกสี่สี่คนบ่ตอนนี้นะ
ไปโรงเรียนผู้หนึง
อ๋อ
เป็นลูกสามเลย
โดยโดยแล้วพ่อแล้วพ่อของเพิ่นเด้หะ
ลูกสามเอื้อย ปอนปะกันถึงเลย
พากันแต่เฮิงนะ
โดย
โอ
ปะแลมาอยู่น้ำ
้
ลานอยู่พี่ให้เขาปลุกตุกมาอยู่
โดยโดยอันนี้เป็นเรือนไผซะนี่น่ะ
เฮือนลาน
เรือนหลาน
โดย
อืมอันอันตูบนี่นี่มาอาศัยแบบว่าที่ดินเพิ่นอยู่ซื่อบ่นี่น่ะ
โดยมันบ่มีดิน
อื
ขออยู่น้ำเพิ่น
ม
แช่แม่หมานี่
โดยโดย
อยู่น้ำเพิ่นบ่มีเฮือนบ่มีดิน
นอนทั้งเบิดนี่ห้าคนบ่เอื้อยนอนอยู่นี่น่ะ
โดย
โอ้ ฝนมันบ่รั่วบ่นี่น่ะ
หัวอยู่บนหัวบนยังเอาในตรงเอา
โอ้
หาในตรง
เนาะ
พันพ่นลมแห้งมันเปียกหมด
โอ้ถ้าถ้าลมแรงมาเปียกเบิดเนาะนี่เนาะ
โดย คืนนี้มานั่งเนี่ยมานอนพี่นะ
อืม คืนนี้คืนนี้ก็มานอนอยู่เตียงนี่
โดย
อื
เข่า
ม
นี่มานอนนี่ บ่นอน
โดยโดยโดย
ลูกบ่มีบ่นอนนอน
โดย อา
นี่ดังไฟตะกี้อยู่ฮะมัน
อ๋อ
ฝนตกแล้วมาดังอยู่พี่
โดยโดย เอื้อยแบบว่าหาของค้าของขายบ่แต่ละมื้อหรือว่าจั่งใด
มีแต่หาเปลี่ยนเข่า
หาเปลี่ยนข้าว
โดย
โอ้บ่มีข้าวกิน
โดยบ่มีเข่า
อืม
ไปหาเข่า หาหน่อไม้ก็ได้
เปลี่ยนในบ้านนี่บ่
เปลี่ยนในบ้านนี่แหละ
อ๋อ
หาเปลี่ยน
เปลี่ยนข้าวกิน
โดย
เพิ่นเพิ่นให้แนวใดน่ะเอื้อย
ให้เป็นธงธงยางเฮาเด้ธงคือเฮาอะไร
อ๋อถุงไอ้หน่อไม้ถุงหนึ่งนี่เพิ่นให้ข้าวถุงหนึ่งบ่หรือว่าจั่งใด
ได้ โดยหน่อไม้ธงหนึ่งสมมุติชั้นนี้เนาะมันมันน้อยโพดมันบ่พอมันนี่หั่น มันบ่พอนะ
อ๋อ บ่พออันข้าวถุงหนึ่งหั้นบ่
โดย
อ๋อ
บ่พอไปเปลี่ยนข้าวแล้วเราก็กินเองบัดนี้
บ่พอเปลี่ยนข้าวก็เลยกินเอง
โดย
โอ้
มื้อใดมันได้เต็มตาเต็มหยังแล้วเราไปเปลี่ยนข้าวเฮือนพระเจ้า
โดยโดย
อันนี้มันน้อย
คือน้อยเนาะเลยบ่ได้ไปเปลี่ยนอันนี้
โดย แกงกินเองบัด
อืมแกงกินเอง
โดย
โดยโดย
ยังก็น้อย
คือ มีแต่เปลี่ยนเอาน่ะเนาะ
โดย
ก็แบบว่าบ่ได้เคยแบบแบบไปขอแล้วบ่เอื้อยแบบไปขอ
ขอปากเป่าฮะ
แม่น
ขออยู่ปากเป่าค่ะ
ขออยู่
โดย
ก็
มันบ่ทันนะครับไปขอ
บ่ทันเนาะอ๋อจำเป็นถือว่าจำเป็นที่สุดแหล้วเนาะอันอันไปขอปากเปล่านี่เนาะ
โดย ขอไป เจ้า โดย
โอ
ทำบ่กล้ากันไม่ได้ลูกหาอยากได้จ้ะ
้ โดยก็อู้
ต้องไป
<chuckles> ลูกก็มี
ลูกก็สิให้อยากเขา
โดยมีแต่ผู้น้อยน้อยเนาะ
โดย
อืมอันผู้ใหญ่สุดอายุจักปีน่ะ
นั่นผู้ใหญ่ก็จุดช้ำแม่บักผู้ใหญ่
อืม
จักจักปีแหละ
โดยโดยโดยผู้หญิงเบิดเอ้ยผู้หญิงจักคน
ผู้หญิงสองชายสอง
ชายอ๋อหญิงสองชายสองอื
โดย
ม
เช็คมาหน่อย
<chuckles> โดยโดยคือเลิกกับผัวแต่หึงแล้วเนาะ
โดย
อืมโดยโดยก็เลยมาอาศัยอยู่กับอ่าหลานเนาะตอนนี้เนาะ
โดย
อืม
เช็คนี่มาหน่อย
นี่เนาะพี่น้องอันสภาพเรือนชานที่ว่าเราอยู่กันเนาะนอนกันอยู่นี่เบิดกูคนบ่เอื้อย
โดยนอนหันแหละ
อ๋อพี่น้องยามอ่าลมฝนตกนี่ก็ตีแบบบุ้มบุ้มเข้าเลยเนาะ
โดย
คือตอนคืนนี่ก็นอนบ่ได้เลยเนาะถ้าว่าฝนตกลมแรงนี่เนาะ
โดยมันตกลงเอง
อืมก็เลยมาอาศัยนอนอยู่นี่เนาะถ้าว่าอ่าลมแรงแบบว่ามันตีสาดเข้ามาพี่น้องมาเราก็มาอาศัยนอนอยู่ตารางเรือนตารางเตียงนี่เนาะเนาะอันนี้ก็เป็นฟืนพี่น้องฟืนที่ว่าเราหามาไว้นึ่งข้าวนั่นแหละตามเบิ่งโอ้พี่น้องอยู่กันอ่าทั้งเบิดห้าคนแม่ลูกพี่น้องเอ้ยก็เราก็เป็นแม่ฮ้างเป็นแม่ฮ้างนั่นแหละบ่มีที่อยู่ที่เซาที่ดินที่ดอนบ่มีเรามาอาศัยอยู่นี่อืมโดยโดยอันขอโทษเด้อเอื้อยต้นปลายสาเหตุที่ได้มาอยู่นี่เป็นแนวใดคือได้มาอยู่นี่
ปะกับผัวเลยก็มาอยู่พี่
ปะกับผัวแล้วมาอยู่พี้
โดย
โอ
ปะกับผัวแล้วมาอยู่พี่บ่อยู่แล้วนำโคเนาะปะกันนำเราเกิดแต่ละมื้อแล้วบ่มีอารมณ์ดีจักไปช่าง
้ อืม
กับปะกัน
ร้ายกันซี้บ่
โดยมีแต่ตีมีแต่ไปช่าง
แบบเพิ่น อืม
แต่เฮาอดบ่ได้
แบบตีลูกตีเมียซี้บ่
โดย
อ๋อ
สาเหตุมันเป็นคนเมาเป็นหยังนะ
อื
สาเหตุคนเมานี่แหละ
มๆๆโด โดยโดย
แต่เฮาอดบ่ได้ชวนลูกมาบัดนี้
อ๋อ
เฮ็ดอยู่เฮือนตูบน้อยๆนี่เฮือนตูบน้อยๆ
โดยโดย
ทางพี่ทางเหนือพี่เด้มีเพกั้งกั้ง
อ๋อ โดยโดยแต่ก่อนอยู่หั้น
โดย
อื
ปะกับผัวแล้วมันอยู่พี่มาคอยอยู่น้ำ
ม อืม
ลานอยู่พี่
โดยโดยเนาะต้นปลายสาเหตุก็คืออ่าบ่ถูกกันแหล้วเนาะ
โดย
อ่าแบบอ่าเล่นทะเลหยังจักอย่างอะเนาะ
โดย
อืมโดยโดยก็เลยตัดสินใจอ่ามาอยู่กับ
กับหลานกับลูกนี่แหละ
หลาน อ๋อ
แต่เขาปลุกให้
อ๋อให้เพิ่นปลูกให้โอ้พอได้อยู่ได้ซนเนาะ
เพื่อน โดย โดยมันบ่มีดินแล้วคอยอยู่น้ำเขา
อ่าเพราะ <chuckles> โดยซนก็ซี้แหล้วเนาะยามฝนตกบัดอ่าบ่
โดย
บ่เป็นอยู่เนาะ
ฝนตก
อ่า
บ่มีมันอยู่ก็ลงมาพี่
โดยโดย
บ่ได้มันแห้งเลยฝนเปียกหมดแล้วก็ปุบลงมาพี่หมดหลานมานอนพี่คืนนี้ก็นอนพี่นี่แหละนอนกับลูก
โดย อืม โดยโดย นอนจักคนถ้าว่าฝนตกฝนสาดนี่
จ้า โดย
นอนเบิดคุคนบ่
โดยนอนพี่แหละนอนพี่เบิด
ลงมานอนนี่เบิด อืม เครื่องหุบของลงมาเลย
โดย
โอ
มีคน้ตกลิ้น
โดยโดยโดย
คนแห้งลมแท้มาหน่อย
อ่า ถ้าว่าถ้าว่ามันล่มนี่คืออยู่บ่ได้เลยเนาะ
โดย
อืมเด้อพี่น้องเอ้ยทุกข์ยากลำบากอีหลีพี่น้องอ่าคือเอื้อยนี่ก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซาเนาะแต่ละมื้อเนาะ
ไปแต่ละมื้อคันแดดไป
ไปตลอด อืม
เมื่อใดแดดไปอันนี้ก็เช้าพ่นเลยเด็ดว่ามันเช้าพ่นเลยไปหา
อืม
ไปหาได้หน่อยเดียว
โดยโดยอันนี้ไปหาตั้งแต่เช้าแม่นบ่นี่
โดยไปแต่เช้าได้อันนี้เลยกับอันนี้
อื ม
กุจิรอเน่
โดยโดย
แมงกะจี้เน่
เออสิลองมันคือจี้เนาะอืม
อืม ผลิตให้ยัง
ก็ถ้าบ่หาก็บ่มีกินเนาะเอื้อย
โดย
อืมโดยโดยโดยก็ยังดีเนาะที่ยังอ่าไปหา
ไปหา
แนว มาอ่าสู่ลูกสู่เต้ากินยังพอได้อยู่
อืม
อืม
ไป
อ่าก็ไปหามาเปลี่ยนข้าวเปลี่ยนน้ำพอได้ให้ลูกให้เต้ากินเนาะเอื้อย
โดย
อืมโดยบัด <laughs> สิบ่หาก็สิได้ลูกก็เนาะ
ก็ยังน้อย
<laughs> ยังน้อย
เอื้อยเอาน้องแม่ไปเรียนกันไป
อืม อื มคือถ้าว่าอ่าเอื้อยเพิ่นบ่เอาน้องนี่ก็เอื้อยคือเจ้านี่เอาแทนอีกบ่หรือว่าจั่งใดเปลี่ยนกันไปบ่หรือว่าไปเคยไปนำกันอยู่บ่กับลูกผู้อันที่ว่า
เคยไปนำกันอยู่
อืม
เวลามันเด็ดๆแล้วไป
ช่วยกันหา
โดยไปไป้สองคนมันยังได้หลายของผัก
โอ โดยโดยหาอันมาเลขสูงสุดนี่ได้อ่าเพิ่นให้นี่ประมาณจักถุงเอื้อย
สองสามทุ่มบ่แล้วหายคงได้
อ๋อไล่แบบคร่าวๆก็ประมาณอ่า
ประมาณเต็มเลยอันนี้
อ๋อประมาณเต็มนี่บ่
โดยชามนี้แหละมาให้มาโฮมกันนะนะ
อ๋อ โดย มาโฮมกัน
โดยถอกโฮมกันโอเค
อ๋อมื้อหนึ่งบ่อันเราไปหามาแลกได้ข้าวประมาณเต็มนี่น่ะ
โดย
โอ
เต็มนี่แหละ
้
บางที
โดยโดยโดย
ไปทงหนึ่งสองทงไปมาโฮมกัน
อื
แล้วมันขาดเด้
ม โดยโดย
แบบนี้แหละมันฝนตกแล้วมันขาด
อืมแต่ว่าตอนนี้ข้าวยังเหลือจักโลจ้ะประมาณจักโล
บ่ฮอดโลซ้ำ
บ่ฮอดโลซ้ำมื้อนี้
โดย
โอ
อื่น้ไปต่ออีก
มื้ออื่นก็ได้ไปหาอ่ามาแลกอีกเนาะ
โดย
คืออ่าไปมื้อนี้บัดบ่บ่ได้อันที่ว่าสิไปแลกอะเนาะ
โดย
ได้พอได้อัน
มันน้อยนี่
มันน้อยเนาะ
อืมไอ้กระเจ้าต้องลาย
โดยโดย โอ
เพิ่น้ น้อยยันเพิ่นก็น้อยพูดเนาะไผสิกล้าไปหาเพิ่น
โดยโดยโดยอืมเนาะถ้าบ่หาก็บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยถ้าเราสิไปขออันเพิ่นด้วยอันปากเปล่าก็อยากอายเนาะ
โอ้ อืม อายแล้วไปคู่มือเนาะ
โดยโดยเราก็ต้องอ่า
ไปหาของฝากของหยังก่อน
หาไปก่อน อืม โดยโดย มื้อนี้บัดฝนตกเบิดมื้อซ้ำพี่น้องเอ้ย
วันนี้ก็ตก
อ้อ
สองชั่วโมงแล้วตกฝน
โดย อืม ลูกนี่เข้าโรงเรียนผู้หนึ่งบ่ตอนนี้น่ะ
โดย
อ๋อ สองคนนี้ยังบ่ได้เข้าเนาะ
ยัง
โอ้
สองคน
อืม
เอ้ยก็บ่มีเงินไปต่อแล้วอยู่
โอ้ ตะกี้เพิ่นเรียนฮอดมใดอั่นผู้เพิ่นออก
ปสี่
ฮะ
ปสี่
ปสี่อ๋อแบบบ่มีเงินเรียนต่อก็เลยออกเลย
โดย โดย
อืม
บ่มีรถมีหยัง
อ๋อ
เอ้ยเข้าไปมอค่ะ
โดยโดย
มีบ่มีรถ อยู่
โดยสิเรียนต่อก็บ่มีเงินส่งเสริมอะเนาะ
โดย
อืม เลยอ่าออกมา
ออกมา
ช่วยอ่าแม่ไปหาของอยู่ของกินพอได้มาหาแลกข้าวแลกน้ำกินเนาะ
โดยเสแม่หมาเบิดหลายหลายมันหมา
อืม
คือตรงเฮือน
<laughs> โดยโดยและสภาพเรือนชานเราก็พี่น้องเอ้ย อ่าเสื้อผ้าหน้าแพรก็บ่ได้มีดอกว่านี่ไว้ใช้นี่น่ะ
บ่มี
มีเท่านี้บ่
โดย
ผ้าห่มผ้าหยังก็
ผมปืนหนึ่ง
โอ
สองปืนเอาไว้
้ โดยโดยผ้าห่มผ้าแพรก็บ่ได้มีพี่น้องเอ้ย หนาวมากสิห่มในไสนี่น่ะ อ่าฝนตกมันหนาวมันลมหยังนี่จักอยู่จั่งใดพี่น้องเอ้ยนี่ นี่เนาะ หม้องนี้ก็อ่า เป็นที่ว่าเพิ่นสาดตีเข้าอยู่แล้วเนาะอ่าทางนี้อีกนี่น้องเอ้ย ก็ลำบากตรงที่ว่าอ่ายามฝนนี่แหละยามฝนคือถือว่าลำบากสุดอะพี่น้อง เพราะว่าฝนอ่าตกฝนรั่วเนาะ มันรั่วเข้า เฮ็ดให้หม้องอยู่หม้องเซาหม้องที่ว่าเราซนเรานอนนี่ก็เปียกเปียกพี่น้องแล้วก็ต้องมาอาศัยอยู่ตารางเรือนของหลานนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ปันกันนะลูก
โอ้เนาะก็เห็นแล้วก็เป็นตาอ่าอิโตนหลายเนาะพี่น้องเนาะก็เฮ็ดจั่งใดได้เนาะคนเรามันก็อ่าชีวิตเลือกเกิดบ่ได้เนาะก็ อ่าจำเป็นต้องอยู่แบบนี้พี่น้องเอ้ย อ่า ก็คือเราก็ไปหาของแลกของเปลี่ยนพอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินเนาะ อืมถ้าบ่หาก็บ่มีอยู่มีกินพี่น้องเอ้ย อ้าย ก็ข้าวกินมื้อนี้ก็อ่ายังเหลือบ่พอโลเนาะ
โดย
อืมมื้ออื่นก็ต้องไปหาอ่า
เดินไปหาแต่เช้า
หาแต่เช้ามาแลก หาในบ้านในเมืองนี่แหละพอได้ข้าวมาแต่ละมื้อ
เฮ้ย
คืออ่าต้องหาตลอดถ้าบ่หาก็คือขาดเขินไปเลยเนาะ
โดย
เรื่องข้าวนี่
หาตลอดเลย
โดยโดยโดยอืมเนาะ อ่ะ เอาซะเราจะเอาเงินไว้ให้เจ้าพอได้ซื้อเด้อซะมื้อนี้ โดยโดยโดยอ่า พอได้ซื้อข้าวมาตอนเช้าเนาะ
โดย
อืมมาพอได้สามที่ว่าเอื้อยไปหาบ่ทันนี่นะ
โดย
โดยโดยก็เงินนี่ก็เป็นของเงินของพระอาจารย์เนาะเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยพู้นเพิ่นได้ฝากมาไว้อ่ายื่นช่วยเหลือเบื้องต้นคน
โดย
อ่าขาดแคลนบ่มีอยู่มีกินแล้วก็
โดย
ก็ให้เอื้อยนี่ขอบุญขอบคุณเพิ่นผ่านทางนี้ก็ได้เนาะ
อื ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
โดยโดย
สุขภาพแข็งให้เพิ่น
อา โดยอ่าเอื้อยก็สู้ๆนะเนาะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าให้ใหญ่ไว
โดย
เพิ่นสิได้มาอ่าเลี้ยงเอื้อยต่อไป
โดย
เพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็อ่ายังผู้ยังน้อยก็ยังมีเนาะ
โดย
อืมภายภาคหน้าเอื้อยอาจจะเป็นเศรษฐีก็ได้เพราะว่าลูกเต้าใหญ่
โดย
<laughs> ตอนนี้เพิ่นยังบ่ใหญ่
โดย
โดยโดยก็อดทนต่อสู้ไปแหละเนาะ
โดย
อืออ่าจั่งใดก็เราขอตัวกลับก่อนเด้อเอื้อยเด้อฝนตกแรงบัดนี้อ่าเอื้อยก็สิ
โดย ฝนตกลิน
โดยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ลูกให้เต้าสู่กินแลงเนาะ
โดย โดย
โดยโดยอันนี้ก็เอาไว้โฮมไว้มื้ออื่นบ่นี่ หรือว่าสิปอกแกงเลย
พอแกงมันบ่พอลูกขี่อันนั้นลูกมาแต่โรงเรียนขี้เกียจให้
อื
บ่พอ
มโดยโดยโดย
หม้อหนึ่งเต็มหม้อ
โอ้ต้องแกงหลายๆเลยแต่ละเทื่อนี่
โดย โดย
อื
แกงหลายๆ
มโดยโดย
ข้าวก็ฮอกับหมามันกิน
อืม
มา
โดยโดย
มาเข้า
จ้าๆ
นั่นผู้แลเดือดผู้แลยังมันนึ่ง
อืมโดยโดยอ่าจั่งใดเรากลับก่อนเด้อซั้นเด้อเอื้อยเด้อ
โดย
โดยอ่าสบายดีเนาะโดยสบายดีน้องหล้าสบายดีเด้อ
สวัสดี นบไหมสวัสดี
<laughs> โดยโดย อ่าโอเคพี่น้องอ่าบ่าวบุญก็ได้มาถามข่าวคราวหรือว่าถามไถ่ความเป็นอยู่ของเลาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คืออ่าเลาก็เป็นแม่ฮ้างอะเนาะอาศัยอยู่กับลูกสี่คนเนาะอยู่นี่เนาะ เพราะว่าเลาก็บ่มีที่ดินที่ดอนแล้วก็มาอ่าอาศัยซนเซากับอ่าลูกกับหลานพ่อแม่พี่น้อง อ่าหลังจากที่เลิกรากับผัวเนาะ อ่า ลำบากก็ลำบากตรงยามฝนตกนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะฝนตกมาอ่าลมสาดเข้านี่ก็อ่าเปียกเปียกเราก็มาอาศัยนอนอยู่ตะลุ่มตะล่างอะเนาะเพราะว่าเราก็บ่มีหม้องอยู่หม้องเซาดีกว่านี้เนาะ ก็มาอาศัยอยู่นี่ซื่อๆ โดย ก็ฝนตกแรงยามใดก็ต้องหอบอพยพเนาะเพราะว่าหลังคาก็เป็นหลังหญ้าเนาะ โดย อ่าบ่าวบุญก็สิต้องเดินทางกลับคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ฝนก็ รินปรอยปรอยเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยก็บ่ถือว่าแรงดอกแต่ว่าก็ รินพี่น้องมื้อนี้อ่ะก่อนอื่นบ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณอ่าพระอาจารย์เนาะที่เพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นได้ฝากเงินมาไว้ให้บ่าวบุญได้ช่วยเหลือเบื้องต้นคนทุกข์คนยากขาดแคลนบ่มีอยู่มีกินเนาะก็ขอให้พระอาจารย์อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสู่มีขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนสาธุอ่าก่อนอื่นบ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณอ่าพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวบุญมาโดยตลอดเนาะ อ่าถ้าหากว่าบ่าวบุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดเว้าผิดเว้าถูกก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยไลก์ช่วยแชร์ช่วยติดตามให้กำลังใจบ่าวบุญคือเก่าเนาะอ่ามื้อนี้บ่าวบุญก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปพร้อมกับบรรยากาศฝนตกรินนี่แหละพ่อแม่พี่น้องตกแรงแรงเนาะโดยบ่าวบุญสิต้องเอ่ยว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อสบายดี